มีครอบครัวหนึ่งนะ แม่ชอบไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ไปทีหนึ่งก็เป็นอาทิตย์ แต่พอกลับมานี่ ลูกๆก็เตรียมรู้เลยนะว่า อีกสักพักเดี๋ยวก็งานเข้าแล้ว คือพ่อแม่แม่เนี่ยก็จะว่าโน่นว่านี่ เป็นประจำเลย อีกครอบครัวหนึ่งพ่อนี่ก็ชอบเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม หลังจากเข้าคอร์สกลับมาบ้านนี่ ลูกจะสังเกตพบความแตกต่างนะ คือก่อนเข้าคอร์สหรือว่าช่วงที่ไม่เข้าคอร์สนี่พ่อก็ เวลาบ่นก็บ่นสั้นๆนะ แต่พอกลับจากคอร์สปฏิบัติธรรมนี่จะเทศยาวเลยนะ เทศว่าลูกนี่ยาวเลย อีกครอบครัวนึงก็เหมือนกันนะแม่นี่ เวลากลับจาก คอร์สปฏิบัติธรรม จะชอบด่าว่าลูก ด่าแรงๆด้วย ไม่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม กลับมาแล้วน่าจะใจเย็นสงบ มีเมตตาแต่ทำไม กลับมีลักษณะคล้ายๆกันคือว่า กลับบ่นว่า นะ หรือว่าด่าด้วย ลูกๆคนในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเพราะว่าพอไปเข้าคอร์สเนี่ยนะ ก็ เห็นคนอื่นก็มีระเบียบเรียบร้อย ซึ่งมันตรงข้ามกับคนในบ้าน มันเห็นความแตกต่าง ก็เลยมีเรื่องให้ตำหนิให้ต่อว่า หรือจะเป็นเพราะว่าพอไปเข้าคอร์สเนี่ยได้ฟังคำบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องความถูกต้องดีงาม ก็เกิดอาการที่เรียกว่า อินนะกับ ความถูกต้องความดีงาม เกิดความรู้สึกนะเคร่งครัดหรือจริงจัง กับเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งที่จริงมันก็ดีนะถ้าเอามาปฏิบัติกับตัวเองเนี่ย แต่ว่าจำนวนไม่น้อยเนี่ย พออินหรือเคร่งครัดกับความถูกต้องดีงามแล้วก็ ไปคาดหวังกับคนในบ้าน พอมีความ อินพอมีความเรียกว่ายึดติดถือมั่นนะกับความถูกต้องดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานเรื่องศีลหรือเรื่องมารยาท มันก็เหมือนกับว่า มีกรอบนะ มีกรอบที่แข็งแล้วก็แคบ พอกรอบนี้มามองทาบกับตัวคนในบ้าน มันก็เห็นความไม่ถูกต้องเห็นความไม่เหมาะสมเห็นข้อตำหนิเต็มไปหมดเลย ก็เลยอด ตำหนิอดต่อว่าอดเทศหรือว่าอดด่าว่าไม่ได้ อันนี้น่าคิดนะ มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับ นักปฏิบัติธรรมจำนวนมากเลย ไม่ว่าหญิงหรือชายโดยเฉพาะในวัยที่เป็นพ่อแม่ คือกลับมาแล้วเนี่ยลูกแทนที่จะสบายใจ กลับต้องคอยผวา ว่าเดี๋ยวจะโดน แม่หรือโดนพ่อนี่ตำหนิอะไรบ้าง อันนี้คิดว่า คงเป็นเพราะเนี่ย ไอ้การไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมสำหรับคนจำนวนมากเนี่ยมันทำให้เกิดความยึดติดถือมั่นใน ความถูกต้องมากขึ้น ซึ่งในด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความ หลงตัวได้นะว่าฉันเป็นคนดีแล้วก็มองคนที่ ไม่ ทำเหมือนตัวไม่ปฏิบัติเหมือนตัวว่าเป็นคนไม่ดี หรือว่า มีข้อบกพร่อง ขณะเดียวกันเนี่ย พอมีความยึดติดถือมั่นในความถูกต้องแล้วก็ เวลามองใครหรือว่าคนในบ้านเนี่ยมันก็จะเห็น ความไม่ถูกต้องในสายตาของตัวเนี่ย พอเห็นความไม่ถูกต้องในสายตาตัวก็อดจะ ตำหนิต่อว่าไม่ได้ ความถูกต้องหรือความดีนี่ที่จริงมันก็ ถ้าว่าปฏิบัติ ให้ถูกต้องเหมาะสมนี่ มันก็เกิดผลดีนะโดยเฉพาะเอามาใช้กับตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ระวังเนี่ยมันก็จะเกิดความยึดติดถือมั่น เรียกว่าติดดี แล้วพอติดดีแล้วเนี่ยมันก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองด้วยกับคนอื่นด้วย เช่นถ้าเกิดตัวเอง นะ ทำไม่ดีอย่างที่ คาดหวังเอาไว้เนี่ย ก็เกิดความรู้สึกผิดเกิดความรู้สึกแย่ลงโทษตัวเอง หรือว่า พอทำแล้ว ไม่มีคนเห็นความดีของเรา ก็เสียใจน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าพอมีคนมาว่าเรา ว่าไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้มันก็ยิ่งโกรธนะ ไอ้ความโกรธเวลามีคนมาต่อว่าว่าเราไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย มันก็เป็นความติดดีอย่างหนึ่งนะ แต่นั่นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง แต่สิ่งที่เป็นปัญหา อยู่บ่อยๆเนี่ย ก็คือว่ามันไปสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นด้วย ยิ่ง จริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนะ แต่รวมถึงคนที่สนใจธรรมะมากขึ้น พอสนใจธรรมะมากขึ้นเนี่ย ก็จะบางทีก็กลายเป็นเคร่งเครียดไปเลย ครูสอนศีลธรรม ในหลายโรงเรียนเนี่ยเด็กๆจะกลัวมากเลย เพราะว่าเครียดนะ ชอบว่า นะชอบตำหนิลูกศิษย์อย่างนั้นอย่างนี้ จนกระทั่งลูกศิษย์ไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้เท่าไหร่ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับ หลายครอบครัวเหมือนกัน พวกเราถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ลองสำรวจตัวเองดูนะว่า เราเป็นอย่างที่ สองสามครอบครัวหรือสองสามตัวอย่างที่อาตมาเล่ามาตอนต้นหรือเปล่า ก็คือว่า พอ สนใจธรรมะมากขึ้นเนี่ย มันก็เกิดการติดดี แล้วก็ ไปคาดหวัง นะอยากจะให้คนที่อยู่รอบตัวเราใกล้ชิดเราเขาดีอย่างที่เราคิด การที่เรามีกรอบมีเกณฑ์นะที่ชัดเจนเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่น เพราะว่าเขาทำอะไรก็ดูผิดไปหมด ตรงนี้ก็ผิดตรงนั้นก็ผิดนะ กลายเป็นคนเก่งในการจับผิดนะ แทนที่จะจับถูกนะคือแทนที่จะเห็นข้อดีของลูก ของคนใกล้ตัวเห็นแต่ข้อเสียไปหมดเลย มันก็เลยเกิด ความไม่พอใจเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา นักปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องทำแล้วต้อง ผ่อนคลายนะ ปลอดโปร่งจิตมีเมตตา แล้วก็มีความอดทนสูงนะ แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยนะความอดทนต่ำ เครียดเนี่ย อันนี้แสดงว่าผิดแล้วล่ะ ซึ่งถ้าจะพูดอย่างสรุปคือเป็นเพราะความติดดี ยึดติดในความถูกต้อง มากไป ขึ้นชื่อความยึดติดเนี่ยนะ ข้อดีก็มีนะข้อเสียก็เยอะนะ เรายึดติดอะไรก็ตามเนี่ยแม้จะยึดติดสิ่งที่ดีเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราทำสิ่งตรงข้ามได้นะ อันนี้รวมไปถึงการยึดติดในบุญกุศลด้วยนะ ที่หมู่บ้านอาตมาที่ ภูหลงเนี่ย มีคราวหนึ่งก็ไปบิณฑบาต ก็มี บ้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ มาใส่บาตรเป็นประจำยายนี่ก็มักจะชวนหลานเนี่ยหลานชายอายุสัก 5-4-5 ขวบเนี่ยมาใส่บาตรด้วย และยายก็บอกหลานว่าใส่บาตรนี่มันได้บุญนะ ยาย พูดอย่างนี้เป็นประจำนั้นหลานก็เลยมาใส่บาตรทุกเช้า วันหนึ่งเนี่ยนะยายเตรียมผลไม้มาถุงใหญ่เลย ยายเห็นว่าหลานตัวเล็กนะ คงจะ เอาถุงผลไม้นั้นใส่บาตรพระลำบากยายก็จะใส่เอง หลานไม่ยอมนะ เพราะหลานเนี่ยอยากจะได้บุญ หลานก็พยายามที่จะยื้อ นะถุงผลไม้นั้น จากยายยายก็ไม่ให้ เพราะมันหนักเกินกำลังของหลาน บอกว่าหลานไม่พอใจนะ หลานโกรธนี่หลานตีมือยายเลย ทำไมหลานตีมือยายนะเพราะอยากได้บุญ แต่เพราะอยากได้บุญนะก็เลยทำบาปเลยนะการตีมือยายนี่มันก็บาปเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นบาปเล็กน้อย อยากได้บุญมากนะ แต่ลงเอยด้วยการ ทำบาปหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นี่เพราะอะไรนะเพราะความยึดติดในบุญ ไอ้ความยึดติดในความถูกต้องก็เหมือนกันนะ ถ้าเรายึดติดมากๆเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็อาจจะพลอยทำให้เรา ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปได้ ไม่เคยมี เด็กวัยรุ่นคนนึงนะหญิงสาวนี่มาบวช ศีลจารินี เนื่องจากว่าเป็น คนที่สมัยใหม่นะแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมเนียม เพราะฉะนั้นเวลาดื่มน้ำก็ยืนดื่มนะ แม่ชีในวัดเห็นนะ ก็ไม่พอใจนะเพราะว่า ศีลจารินีเนี่ยต้องนั่งดื่มน้ำ พอเห็นศีลจารินีทำไม่ถูกนะ ก็ไป ทุบหลังเลยนะ <laughs> ทุบหลัง ศีลจารินีเลยบอกว่า แล้วก็ดุว่าเอะแล้วก็ดุว่าเนี่ยทำไม ยืนกินน้ำ ศีลจารินีงงเลยนะแล้วก็ไม่คิดว่า จะเจอแบบนี้นะ ระหว่างการยืนกินน้ำนะกับการทุบหลังเนี่ยอะไรนี่มันแย่กว่ากันนะ แม่ชีเนี่ยก็ เรียกว่ายึดติดในความถูกต้องยึดติดในมารยาท อยากจะให้ศีลจารินีทำถูกต้องแต่ว่าปรากฏว่าตัวเอง กลายเป็นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องลงไป นี่เพราะอะไรนะเพราะความยึดติดในความถูกต้องยึดติดในมารยาท ให้ความถูกต้องนี่ มันเป็นสิ่งดีนะถ้าเราเกี่ยวข้องอย่างให้ถูกเนี่ย แต่ถ้าเกี่ยวข้องไม่เป็นนี่มันสร้างปัญหา มีเรื่องเล่านะ สามีภรรยาคู่หนึ่งก็ไป ฟังเทศน์ นะตอนเช้า ก็จะเป็นวัน อาสาฬหบูชาหรือวันสำคัญทางศาสนาก็ไปฟังเทศน์ ก็มีคนมาฟังเทศน์เยอะนะ แต่ว่าขณะที่หลวงพ่อกำลังแสดงธรรมเนี่ย ตัวสามีผู้ชายเนี่ย ลืมปิดโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มันก็ดัง ดังขณะที่หลวงพ่อกำลังเทศน์ โอ้คนทั้งศาลานี่ หันมามองที่ชายคนนั้นเนี่ย ด้วยสายตาที่ดุดันเลยนะ เหมือนกับนึกว่าในใจ หลวงพ่อก็ ไม่พอใจนะก็พูดว่า นะ ต่อหน้าผู้คนเลย ว่าทำไมไม่ปิดโทรศัพท์ เสียงดังรบกวนคู่อื่นนะไม่มีมารยาท ชายคนนั้นก็น่าเสียเลยนะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกหรือ ครั้งแรกๆที่มา ฟังเทศน์นะ ขากลับเนี่ยกลับบ้านนี่นั่งรถกับภรรยาภรรยาก็ ว่าสามีว่าทำไมไม่มีมารยาท มา ไม่รู้จักกาลเทศะไม่เคารพสถานที่มาฟังธรรมก็ไม่ปิดโทรศัพท์ หรือว่าไม่ใช้โหมดนะ สั่น ชายคนนั้นนี่เรียกว่า เสียความรู้สึกมากนะ เครียดเลย พอตกเย็นเนี่ยนะความเครียดก็ยังมีอยู่ก็เลย นะ ไป บรรเทาความเครียดด้วยการไป ผับนะ ไปผับ กินเบียร์ ระหว่างที่รินเบียร์อยู่นะ ใจก็คิดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้า ถูกว่าถูกตำหนิ รู้สึกแย่มาก ระหว่างที่รินเบียร์เนี่ยก็เผลอนะ เพราะใจลอยเนี่ย ก็เลยรินเบียร์จนล้นแก้วพอล้นแก้วตกใจ ก็รีบวางขวดเบียร์แต่วาง ไม่ถูกนะด้วยอารามรีบนะ ขวดเบียร์มันก็ ล้มนะแล้วก็ตกลงมา กระแทกกับพื้นแตกเพ่ง เบียร์นี่มันก็กระจายเลยนะ บอกว่า คนที่อยู่รอบๆเนี่ย ในผับเนี่ยก็ เรียกว่าตรูเข้ามาเลยนะ ทีแรกเนี่ย ชายคนนั้นคิดว่า ซวยอีกแล้วกูนะคงถูกด่าอีกแล้ว สูบด่าทั้งเช้าทั้งเย็นเลย แต่ที่ไหนได้นะคนที่กรูเข้ามานี่เขามาถามนะเป็นยังไง นะ เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ละคนแสดงความห่วงใยนะ ส่วนพนักงานทำความสะอาดพนักงานของผับนี่ก็ ไม่ได้ว่าเลยนะก็เอาไม้กวาดมาทำความสะอาด เอาม็อบมาถูพื้น ผู้จัดการก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น นะแล้วก็พอเห็นสีหน้าของผู้ชายคนนั้น นะไม่ค่อยดีก็เลยปลอบใจนะ บอกว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้ เสร็จแล้วก็เลยให้เบียร์อีกหนึ่งขวดมาเป็นของแถมปลอบใจ ชายคนนั้นเลยรู้สึกโปร่งโล่งเลยนะ และนับแต่นั้นมานะ ก็ไม่ได้ไปวัดนั่นอีกเลยนะแต่ว่าเข้าผับแทน ไปผับนั้นทุกวันเลยนะเพราะว่าไปแล้วอบอุ่นใจนะ มีคนให้กำลังใจมีคนห่วงใย อันนี้ก็คงเป็นเรื่องเล่านะ แต่ว่าก็มีมูลความน่าจะมีมูลความจริงอยู่ แล้วก็มันก็เป็น ตัวอย่างที่ ให้ข้อคิดกับ ชาววัดนะว่า เวลามีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเนี่ย มันมีปฏิกิริยาแตกต่างกันยังไงระหว่างชาววัดนะกับคนในผับคนในบาร์ ทำไมคน จึงมีแรงดึงดูดนะ ไปเข้าผับเข้าบาร์มากกว่าเข้าวัด เพราะว่า ในผับในบาร์นี่นะคนนะ มีความเห็นอกเห็นใจ นะไม่ยึดติดถือมั่นในความผิดพลาด จะผิดพลาดยังไงก็ให้อภัย แต่ว่าคนในวัดนี่นะเรียกว่า ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องมากนะเวลาใครทำอะไรไม่ถูกต้อง ก็ แสดงอาการแข็งกร้าว ตำหนิ ที่จริงเนี่ยยิ่งมาใกล้ธรรมะเนี่ยนะ ยิ่งต้องมีเมตตานะ ยิ่งต้องมีเมตตา แล้วก็ให้อภัยคนได้ง่ายใจเย็น แต่เดี๋ยวนี้เราพบว่าคนที่อยู่วัดหรือคนที่ไปวัดหรือคนที่ใฝ่ธรรมนี่ ความเมตตานี่ อาจจะน้อยลงนะหรือน้อย น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าไปยึดติดความถูกต้องมากไป อย่างที่บอกนะความยึดติดในความถูกต้องเนี่ยนะไอ้ความถูกต้องมันดี แต่ถ้ายึดติดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็กลายเป็นโทษ หลวงพ่อเฟื่องโชติโกท่านพูดดีนะ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแล้วก็ ตอนนี้ก็มรณภาพไปแล้ว ท่านเคยพูดว่าเนี่ยแม้ความเห็นของเราจะถูก แต่ถ้ายึดเข้าไว้มันก็ผิด สิ่งที่ถูกเนี่ยนะ ถ้าปฏิบัติให้เป็นให้เหมาะสมเนี่ยมันก็เกิดผลดีนะแต่ถ้าปฏิบัติผิดนะคือไปยึดเข้าไว้มันก็ผิด มันผิดเพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ และพออีกอย่างนึงคือพอมันผิดก็เพราะว่าพอไปยึดเข้าแล้วเนี่ย มันจะมีความยึดเป็นตัวกูของกู คือต้องถูกแบบกู แล้วก็ไปคาดหวังเรียกร้องให้คนอื่นเนี่ย ถูกเหมือนเราด้วย ถ้าใครทำไม่ถูกเหมือนเรา ไม่ถูก ตามความคิดของเรานี่ ก็จะไม่พอใจ แล้วก็อาจจะเกิดความโกรธความเกลียด อาจถึงขั้นมองเป็นศัตรูเลย สิ่งที่ตามมาคือการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมา เมื่อหลายปีก่อนนะ 4-5 ปีก่อนได้แล้วมั้ง มันมีเหตุการณ์หนึ่งเป็นข่าวใหญ่เลยนะ พิธีกรหรือดาราคนหนึ่งเนี่ยก็ขับรถ จอด อยู่ริมถนนนะ แล้ววันนั้นเนี่ย ถนนเนี่ยมันก็รถติดมาก ก็มีมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเนี่ยนะ ระหว่างที่เคลื่อนรถไปเนี่ย บอกว่าไปชนท้าย รถคันนั้นซึ่งราคาแพง ชนเบาๆนะ ไม่ถึงกับกระแทก ชนไม่แรง ทีแรกเนี่ย คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คิดว่าเจ้าของรถคงไม่รู้เพราะว่าชนไม่แรง แกก็เลย ตั้งใจว่าจะขับเลยไปเลย แต่สักพักเนี่ยพอไปถึง ยูเทิร์นเนี่ยแกก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมานะ ก็เลยเลี้ยวรถกลับ เจ้าของรถเนี่ยก็รู้นะว่า มันมีอะไรมากระแทกหรือมาชนที่หลังรถ ลงออกมาดูก็เห็นรอย แล้วก็รู้ว่าเนี่ยใครชนนะ พอเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ย เลี้ยวกลับมา เจ้าของรถ คันนั้นก็เลย เดินข้ามถนนนะไปหา คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปลากคอมา ลากคอข้ามถนนมาเลยนะ ด้วยความโกรธ นะแล้วก็ ตบนะ แล้วก็ตบหน้า แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยหนีทำไมหนีทำไม คือตั้งใจว่าจะสั่งสอน เขาคงไม่พอใจนะความไม่พอใจอย่างแรกคือรถของกูถูกชน และไม่พอใจอย่างที่สองคือชนแล้วหนี ไอ้ชนแล้วหนีนี่มันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมาก นะไม่รับผิดชอบ คนเราชนแล้วมันต้องรับผิดชอบเนี่ยนี่ชนแล้วหนี เป็นการกระทำที่แย่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องสั่งสอนนะ ตบนะ แล้วก็ตะคอกว่าเนี่ยหนีทำไมหนีทำไมแล้วก็ บังคับให้กราบรถนะ ที่ตัวเองไปชนไปกระแทกเขา บอกว่ามีคนเหตุการณ์ก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตเลย ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าเนี่ย เจ้าของรถเนี่ยเห็นว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ทำไม่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ ไม่รับผิดชอบนะ มีพฤติกรรมที่เรียกว่าน่ารังเกียจนะคือชนแล้วหนี แต่ว่า สิ่งที่เจ้าของรถทำเนี่ย มันแย่ยิ่งกว่า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะเพราะว่า คนหนึ่งเนี่ยก็แค่ ทำให้รถเนี่ยมันมีรอยขีดข่วนแต่คนหนึ่งเนี่ย ถึงกับทำร้ายร่างกาย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะความโกรธ โกรธเพราะอะไรนะโกรธเพราะว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำไม่ถูกต้อง คนเราเนี่ยพอยึดติดในความถูกต้องนะ เห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเนี่ยมันจะโกรธมากเลยแล้วพอโกรธแล้วก็ลืมตัว พอลืมตัวแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ถูกต้องยิ่งกว่า อีกคนหนึ่งด้วยซ้ำ ฉะนั้นเราจะพบว่ามันมีปรากฏการณ์ทำนองนี้นะคือยิ่งยึดติดในความถูกต้องเนี่ย ก็กลายเป็นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็เหมือนกับแม่ชีคนนั้นนะที่เห็นศิลจารินียืนกินน้ำ ก็เลยทุบหลังเลยนะ ให้ความยึดติดในความถูกต้องนี่มันจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ ในทุกวันนี้เนี่ยเราเห็น ความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น มากมายที่เป็นผลจากความยึดติดในความถูกต้อง เช่นเห็น คนทำไม่ดี ทางโซเชียลมีเดีย ก็รุมกระหน่ำ จนกระทั่งเขา หมดอนาคตก็มี อย่างมีเมื่อ10 ปีก่อนนี้ที่ประเทศ เกาหลีเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเอาหมาไปเดินเล่น ในที่สาธารณะตามท้องถนน เกาหลีเขามีกฎนะว่ามีกฎหมายว่าเนี่ย ถ้าหมามันขี้ตรงไหนนะ เจ้าของต้องเก็บขี้นั้น แล้วไปทิ้งในที่เป็นถังขยะ แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ หมาเนี่ยมันเกิดขี้บนถนนนะ แล้วแกคงเห็นว่าไม่มีคนอยู่แถวนั้นเนี่ย ก็เลยไม่เก็บขี้ของหมาไปทิ้ง แต่ปรากฏว่ามันมีกล้องวงจรปิดนะ บันทึกเหตุการณ์หมดเลยนะ แล้วก็มีคนเอาคลิปเนี่ย ขึ้นเว็บไซต์นะสมัยนั้นมันยังไม่มี Facebook นะยัง Facebook ยังไม่ดัง พอขึ้นเว็บไซต์เนี่ยโหมก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคนเห็นเนี่ย ไม่พอใจมาก หลายคนก็ตามเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ก็พบว่า ชื่อนี้ชื่อนี้ทำงานที่ไหนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไร คนก็รุมกระหน่ำเลยนะไม่ใช่รุมกระหน่ำผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะรุมกระหน่ำมหาวิทยาลัยที่ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่กดดันให้ อธิการบดีไล่ผู้หญิงคนนี้ออก เท่านั้นไม่พอนะ ก็มีการสืบสาวไปว่าพ่อแม่ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหน ก็รุมกระหน่ำนะทางคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ต จนพ่อแม่คนนี้นี่ นะ อยู่ไม่เป็นสุขเลย ผู้หญิงคนนี้ก็ตกงานนะ แล้วก็ ไม่มีที่ไปเลยเรื่องหมดอนาคตไปเลย ที่จริงสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันก็ไม่ดีนะแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นต้องเจอ การลงโทษแบบนั้น คนที่รุมกระหน่ำผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่าตัวเองทำเพื่อความถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่ทำไปมาไปไปมามันกลายเป็นความไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันรุนแรงเกินเหตุ ขาดเมตตา จนกระทั่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่มี เรียกว่าไม่มีที่ยืนนะ ไอ้แบบนี้เราก็เห็นบ่อยๆนะ ในโซเชียลมีเดีย ฉะนั้น สำหรับพวกเราเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังไว้อยู่เสมอนะ ยิ่งเรามาสนใจธรรมะมาปฏิบัติธรรม เรารู้ถูกรู้ผิดเนี่ย ต้องระวังอย่าให้ เกิดความยึดมั่นสำคัญหมายในความถูกต้องนะจนลืมตัว เวลาเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย ต้องกลับมาดูใจของเรานะว่าใจของเราเนี่ย มันไม่ถูกต้องด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าเราปล่อยให้ใจของเราไม่ถูกต้องนะคือเกิดความโกรธความเกลียด เราก็อาจจะเผลอทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะยิ่งกว่าเขาก็ได้ ให้ทันทีเห็นความไม่ถูกต้องอยู่ข้างหน้าเรา อยู่รอบตัวเราเนี่ย ต้องกลับมาดูใจเรานะ รักษาใจของเราให้ถูกต้อง เพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้ความโกรธความเกลียดมันจะครอบงำใจจนทำให้เราลืมตัว ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมา คนเราเนี่ย ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในนามของความถูกต้องนี่เยอะนะ มันเกิดขึ้น ทั่วไปหมดเลยแม้กระทั่งการก่อการร้าย ฆ่าคนบริสุทธิ์ ทำสงครามวางระเบิดเนี่ย พวกนี้ก็ทำในนามความถูกต้องนะ เห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคม เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับ เศรษฐกิจการเมือง ก็ ต้องการ นะตอบโต้ ต้องการ ขจัดความไม่ถูกต้องให้เกิดขึ้น ก็กลับไปกลายเป็นว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องยิ่งกว่านะ อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทั่วโลกนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ มันใกล้ตัวเราคือว่า เวลาเราเจอความไม่ถูกต้องเนี่ยอย่ามัวแต่ส่งจิตออกนอกนะไปโทษไปกลด่า หรือไปคิดที่จะจัดการไปคิดที่จะสั่งสอน ต้องกลับมาดูใจของเราก่อนนะว่าใจของเรานี่ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าใจของเรามันไม่ถูกต้องไปซะละ เห็นคนอื่นไม่ถูกต้องแต่ลืมดูใจว่าใจของเราก็ไม่ถูกต้องไปด้วยแล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็คือ ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหนักกว่าเขาอีก นักปฏิบัติธรรมนี่ต้องระวังเพราะนี่คือ มันคือกับดักนะ ของความถูกต้องของความดี ถ้าเราไปติดกับดักนี้เมื่อไหร่เนี่ย แทนที่เราจะทำความดีก็กลายเป็นการทำสิ่งที่ไม่ดี แทนที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องก็เลยกลายเป็นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คำนี้เพื่อเท่านี้กราบพระ มีครอบครัวหนึ่ง